16จุดนี้นะคะ16ทำเกล็ดอยู่ที่3เซนวัดมาค่ะ3เซนนะคะเป็นเกล็ดดูช่องว่างที่เราจะต้องปรับด้านข้างนะคะ หลักสูตรของช่างจะมีปรับไหล่กับปรับเอวนะคะ2เซน มารวมกันนะคะได้6เซน รวมกับข้างหน้าข้างหลังนะคะเนี่ยรวมกันได้6เซนแบ่งครึ่งเป็น3เซนนะคะ วัดเข้ามาค่ะ3เซน วัดเข้ามาค่ะ3เซน ให้ด้านข้างเนี่ยเขาวัดเข้ามาให้แบบเท่ากันให้เป็นเส้นแบบเท่ากันอันนี้3เซนอันนี้ก็3เซนนะคะ เข้าด้านข้างเนี่ยเต็มที่3เซนนะคะ ถ้าเข้ามากกว่านี้สะโพกเขาจะโค้งเกินไป แล้วก็โค้งมาเลยค่ะที่เส้นสะโพก ถ้าเอวหักมากกว่านี้นะคะเราจะปิดเกล็ดช่วยแต่อันนี้เราจะเข้าได้เต็มที่คือ3เซน เราจะทำทรง A ทรง A แล้วแต่ชอบบานเลยนะคะถ้าชอบบานก็3เซน2เซนได้นะคะ ดูประมาณถ้าชอบแบบ3เซนก็ตีประมาณเส้นหน้าท้องไปได้เลยแต่ถ้า2เซนก็ประมาณเส้นสะโพก